ของเราก็เป็นพระไตรปิฎก จิตของเราก็ผู้ศึกษาพระไตรปิฎก อารมณ์ของเราเนี่ยแหละเป็นเชื้อโรคเราจะต้องฆ่าเชื้อโรคมัน ที่มันแพร่ระบาดอยู่ทุกวันคืออารมณ์ นะความรู้สึกคือการปรุงแต่งพอใจไม่พอใจนั่นคือเป็นอารมณ์ทั้งสิ้นเราจะต้องแก้ไขตาหูจมูกลิ้นกายใจเราจะต้องพัฒนาตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราให้อยู่ในธรรม เอาธรรมะก็หมายถึงศีลสมาธิปัญญาไปอยู่ที่ตาศีลสมาธิปัญญาไปอยู่ที่หูศีลสมาธิปัญญาไปอยู่ที่ลิ้นศีลสมาธิปัญญาไปอยู่ที่จมูก เมื่อศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่กายกับใจเราแล้วทุกอย่าง จะเกิดคำว่างอกงามเกิดคำว่าดีงามดังคำว่าธรรมะเป็นความจริงของชีวิต ธรรมะเป็นความจริงของโลกธรรมะเป็นสมบัติของโลกธรรมะเป็นสมบัติของชาวโลกธรรมะ เกิดมาพร้อมกับเราเกิด ธรรมะจึงอยู่ที่กายที่ใจของเราก็ขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายผู้ฟังธรรมทั้งหลายมีสติรู้สึกตัวชีวิตมั่นคงชีวิตปลอดภัยชีวิตยั่งยืนชีวิตงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร